สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โพนสว่างฟาร์มปลากัดนะครับ วันนี้วันที่ 9 มิถุนายน 2565 ผมมีคำถามจากเพื่อนใน YouTube นะครับ ถามมาว่านะครับ น้ำเขียวเนี่ยเราควรจะทำเพิ่มตอนไหน หรือควรจะทำยังไงครับขออธิบายกันแบบ เข้าใจง่าย ๆนะครับ ก็คือนะครับ น้ำเขียวเนี่ยหลังจากที่เราขยายได้นะครับ แล้วเราพร้อมที่จะเลี้ยงไรแดงแล้วนะครับ เราจะแบ่งน้ำเขียวออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนแรกเนี่ย เราก็เอาน้ำเขียวนั้นไปผสมน้ำแล้วก็เลี้ยงไรแดง นะครับ ส่วนที่2นะครับเราก็จะเอาน้ำเขียวนั้นไปผสมน้ำทิ้งไว้นะครับ ไว้เติมสำหรับ ในกรณีที่ น้ำเขียวส่วนที่ 1 ถูกไรแดงกินหมดแล้วนะครับ ส่วนที่ 3 ผสมน้ำเปล่าแล้วก็ใส่ปุ๋ยยูเรีย ใส่ปุ๋ยนา ใส่อาหารปลาดุกเข้าไปนะครับ ก็คือสำหรับส่วนที่3เนี่ยเราจะไม่เอาไปใช้งานเลยนะครับ เราจะเอา ไว้สำหรับขยายน้ำเขียวอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ว่าส่วนที่เราจะเอาไปใช้งานนะฮะก็คือ น้ำเขียวส่วนที่ 2 ซึ่งเราเอาน้ำเขียว มาผสมน้ำไว้นะครับ ในกรณีที่น้ำเขียวในส่วนที่ 1 ถูกไรแดงกินหมดแล้วนะครับ แต่ว่าไรแดงยังปริมาณยังไม่เยอะ เราก็จะทยอยเติมน้ำเขียวจากบ่อจากส่วนที่2นะครับ เพื่อที่จะให้ไรแดงแตกตัวนะครับ แล้วก็ส่วนที่ 3 น้ำเขียวส่วนที่3ครับหลังจากที่เราทำไว้เนี่ยเราจะต้องปล่อยไว้ประมาณสัก 7 วันเป็นอย่างน้อยนะครับ เพื่อที่จะให้กลิ่นออกของแอมโมเนียเนี่ยมันหมดไปนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องโพนสว่างฟาร์มปลากัดด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้รับทราบพร้อมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ